นโมมิพุทธเตจะสารตนตยธรรมมิกาเตจะปัสสิติปัสิเทวานารายปารามิสุราสิติพรหมาจะอินทาจารตุโลกาคัมภีรคกหาสมุทา ผู้ตุงขังข้าจะสารมพัยใจยาปาสีพิปาวันตุเตใจยาใัยาทอรรณีทอราณีอุทาทีอุทาทีนาทีนาทีใจยาใัยาขะคนละตนละนีไซนิไรใสเส้นนเมิรุราชจะพลน นอรดีชัยยชัยยะคพีประโสมพีนาเคนทานาคีปีสัตย่าพูตาหาลีชัยยชัยะตุนนิมิตาโรจีชัยยชัยะสิงคกีสุธาธานามุคาชาชัยยชัยยะวรุณ นามุคาสาตราชัยยะชัยยะจำปาทีนาคากุลกขันทกชัยยะชัยยะกัสยาพลนาตุรงสุกราภูชมสีหาพิยาคาทีปาชัยยะชัยยะวรุณนามคายาตราชีตาคีตาเสหนาฮรี ปนาสุธินรณีชัยยชัยยสุขาสุขาทีวีชัยยชัยยทอราณีตาเลสัทาสุชัยยาชัยยชัยยทอราณีสานตินสัทาชัยยชัยยมังการันญาภาวะเคชัยยชัยยวรุณนายา เฮชัยยาชัยยารักษาเสสุรภูชาเตชาชัยยาชัยยาพรหมินทักขานาชัยยาชัยยาราชาธิราชศาสชัยชัยยาชัยาปัาวิงสัพพังชัยยาชัยยาอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยาชัยยามาห์ สุโรฮาโรหารินเทวาชัยยชัยยพรหมมาสุรักโคชัยยชัยนาโควิรุณหาโควิรูปะโคจันทิมารวิอินโทจาวนาเตโยจักุเวโรวารุณโนปิจากขิกวายโย จะปาจุนหกุมารอทาตารัตโกอัทธาราสามหาเทวาสิทธิตาปัสสัตถายโอยิสินุสาวกสัพพาชยาระโมพะวันตุเตชยธรรมโม จะสังโฆจะทัสสะปาหโลจะชัยยากังเอเตนะชัยาเตเชนะชัยยโสทีภาวนตุเตเอเตนะพุทธทเตเชนะโหตุเตชัยามังคะลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโต ayam merasa BIMATO di mata para cayo uko sayam po di mana pamu di prama cayo pi ayam merasa BIMATO PARACAYO อุโคสะยัมโพธิมันเดหปะโมดิตาชัยยะตะทาอินทะคะนามะหิสิโนชัยโยปิหุทธะสะสิริมาโตอัยัมารัสสะจปะปิมาโตปราชะโย อุโคสะยมโพติมันเดปะโมทิตาชัยอตธาเทวคณามหสีโนชโยปิพุทธาสิริมาโตอายังมาราสจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสะยม Poti mende pamoti ta cha iyata tha supanna kana mahesino cayo bi putasa sirima